ส่วนองค์นิวรณ์ห้า <coughs> ที่มีอยู่อะค่ะ ส่วนก็จะมีองค์กามฉันทานิวรณ์ องค์พยาปทานิวรณ์ องค์ถินมิทานิวรณ์ อุทธัจจกุจจานิวรณ์ วิจิกิจฉานิวรณ์เจ้าค่ะ ก็มีทั้ง5องค์ธรรมอะค่ะ ข้าพเจ้าก็เจริญมรรควิธี ดับผัสสะหนึ่งองค์ธรรมอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องเลยค่ะ จนเขามีกำลังขึ้นมาค่ะ พอมีกำลังขึ้นมาแล้ว เขาจะไม่ค่อยชงเชงชงเชงอะค่ะ ไม่ฟุ้งไม่อะไรเงี้ย เขาจะสงบอยู่ที่ปลายจมูกค่ะ พอมีกำลังแบบนี้แล้ว ข้าพเจ้า จึงอัญเชิญมรรควิธีสี่องค์ธรรม ต่อเลยค่ะ การอัญเชิญมรรควิธีสี่องค์ธรรมก็จะมีการ ดับผัสสะขั้นกลางก่อนที่จะไปองค์ที่2องค์ที่3องค์ที่4แบบนี้ค่ะ ก็จะกระทำอยู่แบบนี้ เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมอยู่แบบนี้ค่ะ องค์นิวรณ์5ก็สงบลงไปค่ะ เกิดสภาวะธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมไหลบริบูรณ์ เกิดองค์วิตกวิจารเจ้าค่ะ องค์วิตกวิจาร ก็มีเป็นเรื่องๆค่ะ เรื่องระหว่างวันเจโตสัมผัสที่เกิดขึ้นนะคะ ก็พอเขาเกิดเขาจะมีความแตกต่างกับองค์ ขององค์นิวรณ์5ตรงที่ว่า เขาจะเป็นเรื่องๆแล้วก็ไม่ฟุ้งแล้วก็จะมีความรู้ตัวอยู่ที่ปลายจมูกค่ะ จะ สามารถ สำรวมกลับเข้ามาไว้ที่ปลายจมูกได้ไวยิ่งขึ้นเจ้าค่ะ ก็จะเกิดสภาวะนี้ค่ะ แล้วก็มีความ พอดับไป ดับต่อเนื่องต่อเนื่องค่ะ เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องต่อเนื่อง แล้วช่วงที่มีความ ที่เขาเกิดขึ้นเยอะขึ้นน่ะ องค์วิตกวิจารปรากฏเยอะขึ้น ก็จะดับผัสสะให้นานขึ้น ชาร์จกำลังแบบนี้ค่ะ พอชาร์จกำลังนานขึ้นนานขึ้น สิ่ง ก็จะทำให้องค์วิตกวิจารเขาค่อยๆน้อยลง แล้วก็สงบลงไปค่ะ แล้วก็เกิดสภาวะธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมไหลบริบูรณ์ ข้าพเจ้าเกิดสภาวะขององค์ มารผู้มีบาปเข้ามาดลจิตค่ะ เข้ามาสิงกายพรหมก็จะทำให้เกิดอาการคันที่แขนค่ะ คันที่แขนเสร็จแล้วก็เริ่มมีอาการ เหงื่อแตกค่ะ เหงื่อแตกตามกายค่ะ เหงื่อแตกตามกาย แล้วก็มีอาการขององค์ ที่เวทนาทำให้ปวดขามากๆค่ะ ร่วมด้วยค่ะ ก็อยู่แบบนั้นนะคะ ก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมอยู่แบบนั้น ความเจ็บเขาก็เจ็บมาก แล้วก็เหงื่อก็แตกพักๆๆๆแบบนี้ค่ะ ก็ต่อสู้อยู่แบบนี้ องค์ตัณหาที่คอยซิบก็เขาก็ทำงานอยู่แบบนั้น ข้าพเจ้าก็สำรวมอินทรีย์ไว้ที่ปลายจมูก เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมค่ะ ค่ะ ข้าพเจ้าก็ ก็ดำเนินการต่อเนื่องค่ะ จนนาฬิกาดังค่ะ แล้วก็ค่อยกำหนดออกจากสมาธิค่ะ น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ครับสาธุครับ แล้วตอนนี้รู้สึกยังไง
รู้สึก ดับได้ไวขึ้นเจ้าค่ะ
ครับได้ไวขึ้น
เจ้าค่ะ
แล้ว ระบบการทำงานใน ระหว่างวันเป็นยังไงบ้าง มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไป
ก็จะวางให้เร็วขึ้นค่ะ จะไม่ไปทำไม ทำไม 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 อย่างเงี้ยค่ะ เพราะถ้าเกิดเรื่องปัญหาทุกอย่างเกิดตลอดเลยค่ะ ไม่มีวันไหนไม่มีปัญหา ก็จะปล่อยวางเขาค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ เหมือนสมัยก่อนที่ วางได้เร็วมาก แต่ก็คือจะมีความรู้ตัวทั่วพร้อมที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ จะปล่อยเรื่องพวกนี้ออกไปค่ะ ก็แก้ปัญหาเสร็จแล้วก็จบแบบนี้ค่ะ น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ก็แสดงว่าอินทรีย์ยังไม่ เข้าไปสู่ระดับเดิมเลยใช่ไหม
ยังไม่ถึงระดับเดิมเจ้าค่ะ
ก็ต้องเปลี่ยนต่อไปนะครับเปลี่ยนต่อไปให้อินทรีย์กลับเข้าไป และตรงไหนที่กระทำไม่ถูก ก็ทำใหม่ อะไรที่ผิดก็ต้องขอเข้ามาครูบาอาจารย์ ทำหรือว่ารู้เท่าไม่ถึงการ ครับก็ทำให้ถูกต้อง ก็เป็น สภาวะที่จะทำให้เราเกิดจากสู่วิชาญาณปัญญาแสงสว่างเกิดขึ้นได้ ในการต่อไป นะครับ และสิ่งเหล่านี้ก็ย่อมเกิดขึ้นกับทุกๆพระสาวกเนาะ เนื่องจากมารผู้มีบาปเนี่ยเขาจะต้องเข้ามานะครับเข้ามาดลจิตเข้ามาสิงกันผม ทุกๆพระองค์พร้อมๆกัน พร้อมๆกันในการเดินมรรค และอยู่ด้วยกันกับผู้เดินมรรค ที่เดียวกัน เพราะฉะนั้นจะเหมือนกับซ้ายขวาหน้าหลังอยู่อย่างนั้น ถ้าท่านมีกำลังท่านก็จะบังคับจิตจิตได้ผู้เดินมรรคก็จะมีกำลังไปบังคับ จิตบ้าง โนบ้างวิญญาณบ้างได้ แต่ถ้าท่านอ่อนกำลังเมื่อไหร่เขาก็เข้ามาดลจิตก็คือเป็นมารสิ่งแอบผม แล้วทำยังไง ก็ทำให้ท่านเป็นไปตามอำนาจแห่งกรรม เป็นไปตามอำนาจแห่งกรรมที่ได้กระทำมาทุกภพทุกชาติ และเป็นไปตามที่กำหนดไปหมดแล้ว แต่ถ้าท่านบังคับจิตจิตได้ โดยความเป็นองค์พระอริยะ ท่านก็จะอยู่เหนือกรรม นะครับจะอยู่เหนือกรรม แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้รับกรรม ก็ได้รับแต่จากหนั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 กก็เป็นเบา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  นะครับ และก็จะบรรลุธรรมเป็นลำดับลำดับ ใน ธรรมของพระอริยะ นะครับกรรมก็ยังตามมาอยู่ไม่ใช่ไม่ตามแต่จากหนักเป็นเบา จากเบาก็จางไป ด้วยสภาวะของ เจริญเมตตาเจโตวิมุตติ นะครับเพราะฉะนั้น ต้องอย่าย่อท้อ ความเพียรอย่าถอยกลับถ้าท่านย่อท้อถ้าท่านถอยกลับด้วยอำนาจแห่งความเพลิน เพราะความเพลินคืออวิชชาและโทมนัส ที่เขาอยู่ใน ทุกขนาทุกขสุข ที่เขาอยู่ด้วยกันทั้งหมด รวมอยู่ในนิวรณ์ห้ารวมอยู่ในวิตกรวมอยู่ในปิติ รวมอยู่ในสุข เพราะฉะนั้นคำว่าสุของค์เดียวเนี่ย นั่นคือนันทินั่นคือความเพลินนั่นคือ อภิชฌาและโทมนัสนั่นคือโสมนัสโทมนัสองค์เดียวกันหมด นะครับองค์นี้ไปอยู่ที่ไหนที่นั่นพังหมด จะมีความเพลินอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ว่าในอดีต ไม่ได้ดับภาษาเลยครับ ตั้งแต่เช้าตื่นมาดับได้ไม่กี่รอบหรอกครับแล้วก็ยาวไปจนสุดจนกลับมาถึงบ้าน ระลึกได้ถึงดับ แต่แทบจะเรียกว่าไม่ได้ดับเลย นะครับ นั่นคือความเพลิน เพราะสิ่งเหล่านี้ต้องการให้เพลิน เพื่อไม่ให้ท่านปฏิบัติ เมื่อท่านมารู้ธรรมเห็นธรรม ถ้าท่านไม่รู้เขาก็ไม่สนใจกับท่านหรอกท่านทำผิดอยู่เขาไม่สนเลย เขาก็ส่งเสริมด้วยเพื่ออะไรเพื่อให้หลง นะให้หลงนั่นก็คือ โมหะ และให้มีราคะ คือมีความยินดีในสิ่งที่มันผิด เช่นไปไหว้ไปอ้อนวอนไปขอ ไปอาบน้ำมนต์ ไปกึ่งไฟผีขี้แมงวัน นะครับไปสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาที่ผิด นะครับ เพราะฉะนั้นจึงมีราคะ ความยินดีทั้งหมดแล้วไปกับเขาหมดแล้ว ถ้าใครมาขัดขวางใครมาบอกไม่ไปโกรธทันทีใช่ไหมโทสะขึ้นทันที แล้วก็หลงไปวัดโน้นวัดนี้เจ้าพ่อเจ้าแม่ไปสารพัด เห็นไหมเขาทำผิดไง เขาก็ให้ท่านผิดไปเรื่อยๆท่านจะได้ออกจากวัฏฏะสังสารวัฏอันยาวไกลนี้ไม่ได้เลย เพราะไม่มีผู้มาบอกชี้ทาง แต่ปัจจุบันท่านมีแล้วไง ก็จะไปหลงกับเขาอยู่ทำไม ความจริงก็รู้แล้ว ทำไมล่ะ ก็รู้มาหมดแล้วเมื่อรู้มาหมดแล้วจะไปตามเขาอีกทำไม นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องกลับมาหาพระองค์แล้วก็ทำตามพระองค์จึงต้องฝืนกับโลกธรรม ถ้าท่านไม่ฝืนไม่ต่อสู้ ใครจะไปสู้กับท่านได้ นะครับ นั้นตัวท่านเองเป็นผู้ต่อสู้ เป็นผู้บรรลุ นะครับเป็นผู้บรรลุ เป็นสิ่งที่ท่านจะทำให้เกิดขึ้นเองได้ นั้นตัวท่านเองก็เป็นผู้ทำลายเองด้วย ทำลายและทำลาย ใช่ไหมความปรารถนาความหวังดีของครูบาอาจารย์และพระสาวกทุกๆองค์ เป็นผู้ที่จะเชิดชู องค์ธรรมองค์ด้วย มีหลายด้านทันทีเลย มีหลายแง่มุม เพราะฉะนั้นท่านเป็นความหวัง เห็นไหม ของครูบาอาจารย์ด้วยของพระสาวกศิษย์พี่ศิษย์น้อง นะครับ แล้วก็เป็นความทุกข์ด้วย เมื่อท่านไม่บรรลุมาครูบาอาจารย์ก็แหมสงสาร ต้องการช่วยเหลือว่างั้น ก็ช่วยกันอยู่แล้ว แต่ สิ่งที่สำคัญคือ ต้องช่วยตัวท่านเอง และลึกเสมอ แต่ต้องทำด้วยตัวเอง ต้องกลัวความเจ็บความปวด เพราะยังไงก็ต้องเจ็บยังไงก็ต้องปวดแต่ให้รู้ว่าความเจ็บความปวดนั่นแหละ คือการที่เราจะบรรลุธรรมในการข้างหน้าต่อไป ถ้าท่านไม่ผ่านเวทนาสามอย่างแรงกล้าน่ะ จากเวทนาน้อยๆเวทนาปานกลางจนเวทนาแรงกล้าน่ะ จะต้องสู้ตายให้มันตายขาขาดให้ขาด จุกก็ให้มันหายใจไม่ออกไปเลยเจ็บก็หายใจไม่ออกไปไปแล้วเป็นไปเลย ก็ไม่เป็นผลสุดท้ายก็หาย ใช่ไหมเหมือนท่านอาจารย์จันทิพย์ จุกกลัวจะตายหายใจไม่ออก ใช่ไหมสุดท้ายเมื่อวานก็บรรลุ นะครับก็จะต้องขึ้นวิชาปริญญาสูตรแล้วเห็นไหมตลอดตอบคำถามจากนั้นอาจารย์คงได้ ครับ ไม่กลัว สู้จนไม่กลัว ออกจากการเดินมรรค แล้วกลับมาสู้ใหม่ ก็จะสู้เหมือนกับท่านนฤมล นะครับ ท่านก็กลัวท่านก็สอดแทรกแซงเสียเทียงทุกเรื่องราวรู้ไปหมด แต่สุดท้ายเมื่อเข้าใจในธรรมองค์เกิดความเจ็บป่วยขึ้นมา ทรมานแสนสาหัส ฮึดสู้ไม่กลัวตาย ก็กลับมาเดิน ต่อสู้แบบเงียบๆแล้วก็ทำได้ด้วยตัวท่านเอง เท่าไหร่อาทิตย์กว่า บรรลุวิชาถึง3วิชาตอนนี้ขึ้นวิชาจตุตถฌานแล้ว นะครับ ก็บอกว่าท่านอาจารย์ผมไปท่านอาจารย์ไปแล้ว ว่าถ้าอินทรีย์ท่านแข็งแรงตอนนั้นท่านน่าจะอยู่ที่วิชาปฐมฌานแล้วบอกท่านจะ ได้ถึง วิชา จตุตถฌานตอนเราไปญี่ปุ่นถ้าอินทรีย์อ่อนก็หลังจากที่เรากลับมาท่านก็บรรลุ ตอนนี้ท่านได้มา3แล้วคืนฌานที่4 ไปวันที่21เนาะ ไปวันที่15ที่21มีนา ตรงนั้นทุกท่านต้องช่วยเหลือตัวเองหมด ถ้าไม่ทำอินทรีย์ให้แข็งแรงตรงนี้ไว้ ไปถึงตรงนั้นก็เละเลย ต้องต่อสู้ด้วยตัวเอง ไม่ยอมย่อท้อ มีคำถามไหม
ไม่มีคำถามเจ้าค่ะ แต่จะขออนุญาตกราบเรียนท่านอาจารย์เรื่องการเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันเจ้าค่ะ พอดีว่าข้าพเจ้า
สาธุ
ซื้อตั๋วเครื่องบินไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ แล้วก็ได้ทำการเลื่อนไม่ยอมไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกาค่ะ ก็เลื่อนมาที่เดือนเมษา แล้วเขาก็เลื่อนไม่ได้อีกแล้วค่ะท่านอาจารย์ก็ เป็นวันที่ 8 ถึง 17 ประมาณเนี้ยค่ะ
สาธุ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตอนที่เลื่อน มีจุดประสงค์ว่าจะปฏิบัติ
เจ้าค่ะ
ให้ถึงการบรรลุแต่ ทำไมถึงไม่ทำให้ได้นะบ่ะเขามีเวลาของเขา แต่ท่านก็หย่อนยานใช่ไหม หย่อนยานแล้วก็ไม่เอาจริงเอาจัง สู้ถอยถอยสู้สู้วันนี้ โดนขนามก็ไปสู้อีกเพื่อน ว่าจะไม่พูดแล้วก็ลงไปอีกไหลไปกับเขาอีกใช่ไหมครับ ก็จึงทำให้มีผลขึ้นมาเรื่อยผลขึ้นมา จากฌานที่กำลังเข้าไปสู่ฌานวิชาฌานสามกำลังเข้าสู่ฌานสี่กำลังเดินมรรคอีกนิดเดียวก็บรรลุไปกลัวความเจ็บปวด ครับสภาวะก็ถอนหมดแค่กลัวอย่างเดียวก็ไปหมดแล้ว ก็คือเชื่อตัณหาในการกติ
น้อมกราบ
ตรงนั้นก็เลยเกิดผลเชิญ
น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ แล้วแบบนี้ ต้องยกเลิกไหมเจ้าค่ะ
ไม่ต้องท่านก็ไปของท่านนั่นแหละแต่ผลท่านก็คือท่านต้องป้องกันตัวท่านเองไง คือท่านจะต้อง กำหนดในการดับของท่านท่านดับได้อยู่แล้วไปประเทศไหนก็ดับได้ มันไม่ได้เกี่ยวกันเลย อยู่ที่ตัวท่าน ท่านจะไปอยู่ตรงไหนก็ดับได้หมด ไม่ใช่ว่าโอ้โหไปประเทศนี้เดินทางไปแล้วจะดับภาษาไม่ได้ทำไมจะไม่ได้ล่ะ มันมีเหตุผลตรงไหนที่ดับไม่ได้ มันมีเหตุผลตรงไหน มีอะไรที่ดับไม่ได้ ให้ท่านยกเลิกก็ยิ่งไปกันใหญ่ก็เหมือนเดิมแล้วก็ไปเละตุ้มเป๊ะมันอยู่ที่ตัวท่านนะทั้งหมด เพราะฉะนั้นการบรรลุธรรมบรรลุได้ทั่วโลก ท่านจะไปประเทศไหนท่านจะอยู่บนเครื่องบินจะอยู่บนรถบัส จะอยู่บนสกีรีสอร์ท อยู่ฮอกไกโดอยู่โอซาก้าอยู่ที่ไหนท่านบรรลุได้หมดอ่ะ อยู่ในโรงแรม ขณะที่เดินนั่งอะไรท่านรู้ธรรมเห็นธรรมก็มารู้ในบรรลุหมด นะครับมาบรรลุในสมาธิ แต่ว่าอินทรีย์ยังไม่ถึงระดับที่จะบรรลุในทิฏฐธรรม ก็มาบรรลุในสมาธิซึ่งเป็นทิฏฐธรรมแต่ในสมาธิ ในขณะที่นั่งแต่เขาต้องสะสมจากระหว่างวันไง เขาสะสมด้วยการทำภาษา เพราะฉะนั้นไม่ใช่ เรื่องเลยว่าโอ้ยท่านไปประเทศนี้แล้วจะบรรลุไม่ได้จะปฏิบัติไม่ได้เอ้าครั้งนี้ท่านออกจากบ้านเมื่อไหร่ท่านก็ปฏิบัติไม่ได้ดิ ต้องอยู่แต่ในบ้านหรือไง ต้องอยู่แต่ในสมาธิหรือไงไม่ใช่ ท่านขับรถไปทำงานท่านขึ้นลิฟต์ นั่งรถทำงานสั่งคนนู้นคนนี้ รับโทรศัพท์ท่านต้องทำได้หมด อยู่ที่ทำหรือเปล่า ก็ท่านมีความเพลินสูงถ้าถามว่าท่านอื่นไม่มีมีแต่ท่านสูงเป็นพิเศษ เนื่องจากอะไรเนื่องจากท่านไม่ดับพอไม่ดับปุ๊บทางตามาเห็นอะไรก็ไปหมด ทางหูได้ยินเห็นอะไรก็ไปหมด กลิ่นจมูกมาแล้วไปหมด ลิ้นรับรสก็ไปกับเขา ทำลายต่อไปด้วย ใช่ไหมพอกายสัมผัสทุกอย่างไปหมด เก็บไว้ที่มโนก็ไม่ได้ดับ มโนสัญเจตนานะครับ นั้นสิ่งเหล่านี้แก้ไขที่ตัวท่านหมดลง ต่อให้ท่านไปที่ไหนก็เถอะมันก็เหมือนกันภูเขาก็คือภูเขาเครื่องบินคือเครื่องบินน้ำคือน้ำ ดินคือดินลมคือลมไฟคือไฟก็คนเหมือนกัน เปลี่ยนแค่สถานที่อากาศ อาหาร ที่อยู่อาศัยก็คือปัจจัยสี่เปลี่ยนตรงนั้นเอง แล้วก็สภาพแวดล้อมภูมิอากาศ นอกนั้นก็ยังวิญญาณเดิมสังขารเดิม คนก็เพียงแต่เปลี่ยน จากสภาวะฝรั่งกับคนไทยแต่จริงๆแล้วก็คือจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างเหมือนเดิม กายนั่นก็เป็นกรรมเก่าของนั้นที่เห็นนะมีตรงไหนเป็นกรรมใหม่ ก็มีแต่กรรมเก่า กรรมใหม่อยู่ที่ท่านต่างหากดับหรือเปล่าล่ะ ไม่ดับปุ๊บก็เป็นกรรมเก่า ที่เกิดมาเนี่ยเกิดมาเพราะกรรมเก่า แล้วพอสัมผัสตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสท่านไม่ดับปุ๊บเป็นกรรมใหม่ แต่ถ้าท่านดับปุ๊บก็ไม่มีกรรมเก่าก็จะจบไป ก็จะเหลือกรรมใหม่ที่ยังดับไม่หมดกลายเป็นกรรมเก่าอยู่นะ ไม่หมดหรือไม่ได้ดับ เห็นไหมอันนั้นเกิดมาเพื่อสร้างกรรมไงใช้กรรมเก่า เสร็จแล้วก็สร้างกรรมจากกรรมใหม่ให้เป็นกรรมเก่าอีก จึงออกจากวัฏฏะสังสารวัฏไม่ได้ถ้าไม่มีรัตนห้ามานำหนึ่งในรัตนห้าจะเป็นใครก็ได้ มานำท่านออก เห็นไหม เมื่อมานำแล้วนี่มีบุญขนาดไหน 7,000 ล้านคน อยู่หนึ่งใน 7,000 ล้านคน ที่ มีบุญ ที่สามารถบรรลุได้ เพราะนั้นจะไปทอดทิ้งธุระได้ไงต้องรีบขวนขวายให้จบเร็วๆใช่ไหมครับ จะได้อยู่อย่างเป็นสุข ไม่งั้นท่านอาจารย์ ที่คุณขับรถสองแถวบรรลุไปได้ไงขับรถอยู่ด้วย ใช่ไหมท่านอาจารย์วนิดาเนี้ย ก็บรรลุแล้วแต่เหลือแค่ ตอบคำถามแต่ยังไม่ได้ส่งคำตอบให้ ยังไม่ได้ส่งคำถามให้เขาก็มาท่าน เห็นไหมก็เย็บผ้าตอน สนทนากับทางโน้นทางนี้เย็บถู ก็บรรลุได้ไง เห็นไหมครับ คือทุกท่านเนี่ยนะต้องมีกิจวัตรประจำวันทุกคนไม่ได้เกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่ นะ เราต้องรับผิดชอบหน้าที่กิจการงานเพราะเราเป็นปุถุชน ต้องมีครอบครัวต้องอยู่กับปัจจัยสี่ จึงมีกิจการงานมีหน้าที่ทุกท่านจะอ้างว่าคนพ้นสบายคนนี้สบายอันนี้เป็นเรื่องของบุญที่เขาสร้างมา แต่เขาสบายจริงไหมสบายจริงแต่ในความสบายเขาก็มีความลำบากมีความทุกข์ของเขาที่บางทีทุกข์ของเขานิดเดียวแต่เวลาเขาพูดแล้วมันยิ่งใหญ่ แต่คนที่ทุกข์มากกว่าตั้งเยอะก็มีที่ปฏิบัติกันอยู่เนี่ย แต่ปฏิบัติก็บรรลุได้เหมือนกัน ไปถึงได้โดยรอบเหมือนกัน เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นทุกข์ของแต่ละท่านจึงเป็นเรื่องใหญ่ของแต่ละท่านแต่เป็นเรื่องเล็กๆสำหรับผู้ที่บรรลุหมดแล้ว เป็นเรื่องจิบจอยดูเป็นทุกข์ดูเป็นสุขทันที เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับท่านนะไม่ได้เกี่ยวกับไปเมืองนงเมืองนอกเมืองบ้าเมืองบอกต่อให้ท่านไปนรกสวรรค์ก็เหมือนกัน ต่างกันตรงไหนก็จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างดวงเดียวกัน สถานที่เปลี่ยนนิดเดียวเอง ใช่ไหมเข้าใจยัง
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
นั้นไม่ใช่ปัญหาเลยนะไม่ใช่ปัญหาเลยนะไม่ใช่ปัญหาจำไว้ ทั้งหมดขึ้นอยู่กับตัวท่านผู้ เท่านั้น ในเมื่อท่านมีแล้วอ่ะ ใช่ไหมมรรควิธีมีแล้วครูบาอาจารย์มีแล้วแนวทางมีไว้หมดแล้ว รู้จักทุกข์ รู้จักแล้วว่าอะไรเป็นเหตุของทุกข์ก็คือสมุทัยสมุทัยประกอบด้วยอะไร เห็นไหมมีวิตกอยู่เนี่ย เพราะเขาทำให้สมาธิเคลื่อน การดำริจากกามเนี่ยนั่นคือองค์วิตก แต่ในองค์สมุทัยก็พระองค์ก็กำกับไว้แล้วบัญญัติไว้แล้วว่าต้องมีวิจารณ์เพราะนั้นวิจารณ์ต้องได้จากพระอริยะไปได้วิจารณ์ของท่านอื่นก็ไม่ใช่ดิ ไม่มีการบรรลุ นี่คือความลับ ของฌานที่สอง วิชาฌานสอง นะครับ ถ้ามีวิตกต้องมีวิจารณ์ของพระองค์เพราะนั้นต้องวิตกวิจารณ์สงบไปตามระบบพระองค์ ถ้าท่านไม่มีคำซึ่งเป็นอนุสาสนีปัญหาขององค์วิจารณ์ จะไปจัดการองค์วิตกไม่ได้เลยนะ วิตกเป็นสิ่งที่ไม่ได้ดับกับดับไม่หมดที่ผุดขึ้นมา เป็นภายในเลย ท่านจะอะไรไปดับ ถ้าไม่ใช่อนุสาสนีปัญหาและไม่ใช่องค์ธรรมของพระองค์ ในเมื่อข้างในดับไม่ได้ข้างนอกมันจะดับได้ไงเห็นกันอยู่ในลูกตาเนี่ยได้ยินเสียงกันอยู่ เห็นกันอยู่เพลินหมดเลย เห็นปะเพลินหมดเลย อยู่ข้างนอกปุ๊บเพลินเละตุ้มเป๊ะพอเห็นว่าเสื้อสวยโอ้บ้านสวยอยากได้บ้านหลังนี้เห็นรถวิ่งไปโอ้รถของอันนี้ยี่ห้ออะไรอยากซื้อเหลือเกิน ก็มันเห็น นี่แหละจักษุ โอ้โหได้ยินเขาพูดกันอะอะไรนะอะไรเขานินทาฉันเหรอเขาว่าไงนะอ๋อลูกน้องคนนี้มันจะออกเหรอ คนนี้มันขโมยของเหรออ๋อเดี๋ยวเย็นนี้ไปกินอาหารร้านนี้ร้านนี้ทำไม แงะแงะฟังอย่างเดียว ตาก็มอง นะพอกินอาหารโอ้โหรสชาติเยี่ยมเลย สั่งกลับบ้านเลย สั่งกลับบ้านสั่งกลับบ้านพรุ่งนี้เช้ากินอีกมะรืนกินอีกโอ้โหอร่อยมากเลย ใช่ไหมสัมผัสกายไปโอ้ยสดชื่น ใช่ไหมเก็บไว้หมดแล้วบันทึกไว้หมด เดี๋ยววันหลังมากินอีกนะ วันเกิดมาเลี้ยงที่นี่นะ ใช่ไหมเขาเก็บไว้หมดอ่ะ ท่านก็รู้การทำงานของเขารู้จนหมดแล้วความรู้เยอะกว่าเพื่อนแล้วท่านนะ แต่รู้แล้วทำอะไรได้ไหมอ่ะ ไม่ใช่แค่รู้แล้วจะทำอะไรได้หมดที่ไหน รู้การดับสะและทำให้มันต่อเนื่อง ท่านถึงจะไปต่อได้ถ้าท่านทำแล้วรู้แล้วไม่ทำรู้แล้วไม่ทำทำไม่ต่อเนื่อง ก็ไร้ค่า นะครับก็ไร้ค่าเพราะฉะนั้น การที่บรรลุฌานการที่ได้ฌานการที่ทรงฌานต่อเนื่องกันหมด ก็เหมือนกับการที่ท่าน ไม่จริงใจกับพระองค์และต้องการให้พระองค์ช่วยต้องการบรรลุธรรมพระองค์มันจะได้ได้ไงอ่ะ พระองค์เป็นเพียงผู้บอกกลาง ไม่ได้มาจับมือถือแขน ครับให้ทำตาม แล้วก็เป็นอนุสาสนีปัญหาที่ใช้ทางโทรศัพท์คุยกันเนี่ย ไปทำแล้วก็บรรลุธรรมได้ ไปเข้าไปปฏิบัติกันเอง ไม่ต้องเห็นหน้าเห็นตากัน ก็เป็นแนวทางของพระองค์เป็นคำที่เป็นของพระองค์ ซึ่งจะเป็นอนุสาสนีปหารเกือบ 100% ก็เกือบ 100% ตอนนี้ก็ได้ปรับมาเยอะแยะไปหมดแล้ว นะครับ ธรรมใดที่ดำรงอยู่ก็ยังดำรง จึงเป็นของพระองค์แต่ถ้าไม่ใช่ของพระองค์ก็พยายามเราก็พยายาม อัปเดตให้มากที่สุด พอเข้าใจยังวันนี้
วันนี้พอเข้าใจมากๆเลยเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ก็สู้ต่อไปนะครับอย่าไปยอมแพ้สังขารเนี่ยมันเจ็บมันป่วยมันทรมานมันเดี๋ยวมันก็หาย สังขารนะเดี๋ยวมันก็หายเพราะทุกอย่างต้องลงไปที่สังขารท่านจำไป ไม่ว่าท่านจะโมโหฉุนเฉียวจะโกรธจะพยาบาทจะฆ่าอาฆาตมันจะไปทรมานที่สังขารหมด ความเครียดมันก็ลงไปที่สังขาร ไม่กินอาหารตรงเวลามันก็ไปลงไปที่สังขารเดี๋ยวมันก็เป็นโรคกระเพาะ ความเครียดมันก็ปวดหัวข้างเดียว เห็นอะไรแล้วดับผัสสะ แก้ที่จิต เห็นไหมพอแก้ที่จิตปุ๊บ วจีมันไม่แป๊บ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  มือลูกตาอะไรมันไม่สนใจแล้ว ร่างกายมันก็สงบ ท่านจะแข็งแรงนะ ถ้าท่านเข้าใจในธรรม เห็นไหม พอทุกอย่างอยู่ที่จิต ถ้ากายนี้เป็นกรรมเก่าเขามันบังคับท่านนะเขาบังคับท่านนะเข้าใจไหมให้เป็นไปตามหน้าแห่งกรรมเพื่อให้เป็นไปตามกรรมเก่าที่ท่านสร้างมาแต่ท่านกำลังเดินมรรคเพื่อไปบังคับจิตหรือจิต ไม่ให้เป็นไปตามกรรมเก่าให้ออกหนีจากระบบกรรมเก่า ท่านจะได้ไม่เป็นอะไร เป็นก็เป็นน้อยหน่อย ใช่ไหมจากหนักเป็นเบา เข้าใจอย่างที่ปฏิบัติกันอยู่เนี่ย
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
ก็ต้องตามพระองค์พอตามพระองค์ว่าทุกอย่างจบหมด จากหนักเป็นเบา จากเบาแล้วก็จางคลายทันที นะ เพราะฉะนั้น จึงต้องทำให้ถูกต้อง เอาละถ้าไม่มีอะไรก็ ขออนุญาตใช้ตากับท่านบุญธิดา นะครับซึ่งใคร ผู้เดินมรรคในธรรมวิชาพระอนาคามีในส่วนวิชาปฐมฌานเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสาธุ
น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับสาธุ
น้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ